มันสิเกย มันแพงอีแม่
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับทางผมพิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาติดตามสร้างบ้านใหม่ครับ ติดตามสร้างบ้านใหม่ มื้อนี้วันที่ 24 ครับ 24 มกรา ปี พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้อากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาว หนาวแต่เช้าเลยครับ มื้อนี้ เรียกว่าลมสีว่อยๆ สีแฮงๆ แน่ครับ มื้อนี้ความคืบหน้ามื้อวานนี่ครับ มื้อวานเฮามัดเหล็กครับ มื้อวานนี่มัดเหล็กมัดคานครับ นี่ครับก็เป็นรูปร่าง เห็นโครงสร้างของเหล็กแล้วก็เป็นรูปร่างแน่แล้วครับ ตัวนั้นก็สิเป็นห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องสองห้องครับ ตัวนี้ก็สิเป็นระเบียงมุก ตัวนั้นก็ห้องโถงครับ ฝั่งของพุ้นก็สิเป็นห้องน้ำ มื้อนี้ตอนเช้าครับ ตอนเช้า ตอนเช้าทางพุ้นก็เพิ่นกำลังสิหากับข้าวลงกินกันครับ กินข้าวแล้วก็สิเฮ็ดงานต่อ มื้อนี้เพิ่นสิบ่ได้เข้าแบบเด้พี่น้อง บ่ได้เข้าแบบ ใส่อิฐก่อเลยครับ ก่อเป็นแบบ นี่ครับ อันนี้ก็คือช่างผู้รับเหมาคนนี้ครับนี่ ถือตลับเมตร ถือตลับเมตรดึงอยู่นี่ครับ นี่ช่างผู้รับเหมา หน้าตาคุ้นเคยครับ ช่างผู้รับเหมา ขับแมคโครนี่แหละครับ สมัยแต่ก่อนนี่เพิ่นก็เคยรับเหมาโครงการอยู่ระยองพุ้นเนาะ ก่อนเพิ่นสิมาขับรถแมคโครก็เลยพี่น้อง ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ ดีกรีระดับผู้รับเหมาโครงการหมู่บ้านเพิ่นนี่ครับนี่ ดีกรีเพิ่นน่ะ
อย่าสะย่อง อย่าสะย่อง บ่มา
<laughs> ธรรมดาเด้ครับ มื้อนี้เพิ่นก็เลยมารับเหมาเฮ็ดบ้านหลังนี้ครับ บ้านก็บ่แม่นผู้ใดผู้อื่นผู้ไกลดอกครับ บ้านก็เป็นบ้านอ้ายนี่แหละ เป็นบ้านอ้ายบ้านชายล่ะครับ แต่ว่าคนงานก็บ่แม่นธรรมดาครับ คนงานก็มีแต่คนงานขับแมคโครกับรถดำทั้งนั้นนี่ อันนี้ก็หน้าตาคุ้นเคยครับ ยูทูบทาง PPK พิพัฒน์ PPK นะครับ ยูทูบ มีแต่ดารายูทูบทั้งนั้นแหละครับเนี่ย อยู่นี่ เฮาเอาอิฐบล็อกก่อเป็นแบบเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
อ๋อ
มาตรฐาน ISO
มาตรฐาน ISO เลย เฮาบ่ต้องใส่แบบแม่นบ่
แม่น
ใส่อิฐก่อแล้วก็เทเลยแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้เฮาสิมีการติดตั้งซับเมิร์สพร้อมเด้อพี่น้อง ซับเมิร์สเฮา เพราะว่าตรงบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มีน้ำเนาะครับเนาะ ทันได้มีน้ำก็สิได้ติดตั้งซับเมิร์สเฮาขึ้น ฮะ กินข้าว เอามา มากินข้าวก่อนแม่ ยากหลาย ดู <laughs> เอา บัดนี้มาเบิ่งทางพี้ครับ เพิ่นกำลังกินข้าวครับ ให้ว่าหัวหน้านี่เฮ็ดงานแล้วครับ แต่ว่าลูกน้องกินข้าวอยู่ <laughs> หัวหน้าเฮ็ดงานครับ แต่ว่าลูกน้องกินข้าวอยู่ครับเนี่ย มื้อนี้ก็สิมีประมุขประธานครับ เพิ่นมาเบิ่งครับ นี่ครับ ท่านประมุขท่านประธานเพิ่น เรียกว่ามาคุมหัวหน้าช่างอีกทีหนึ่งครับเนี่ย
ยังมาแม่
มาแม่ แม่ เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำได้แม่
พุ่น พุ่น แก้วน้ำแม่
เออ
ค่าแรงมื้อหน่อย เจ้ามีเงินจ่ายค่าแรงเพิ่นบ่
ค่าแรงมื้อละ 1,000 นะคะ
เออน่ะ ว่าแม่นธรรมดาเด้ ค่าแรงมื้อละ 1,000 มื้อนี่นะ
ค่าแรงมื้อละ 1,000 อีก 500 เออ
ค่าหอมอีก 500
มีเงินจ่ายบ่ สองแล้ว
เออ นั่นล่ะ หอมสองเทื่อนี่คุ้มเบิดมื้อเลย
สองค่ะ 2,000
2,000 มึงพอดี
ห่วยอะไรเลยเนี่ย คันเว้านำดีอ่ะ
เบิ่งอาหารการกินพี่น้อง เบิ่งอาหารการกิน
ตำบักหุ่งปลากุ้ง
เอามาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง อันนี้ก็น้ำพริก
บ้านมันตำปลาแดกนะ
นี่บองปลาแดกแซ่บ
บ่แม่นตำกุ้ง
อันนี้ก็
ใส่บองปลาแดกเลย
บ่มี บ่มี
อันบ่มีบ่ เอาบ่ อันนั้นบ่แม่นบองปลาแดกบ่นะ
ตำกุ้ง
ตำกุ้งบ่นะ
จ้ะ
อันนั้นอีหยังหั่นคือบ่ออกมา
เว้ย ปากเสาไฟฟ้าเว้ย
อันเดียวกัน
งัดเสาไฟวะ
โอเคครับ เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง กินข้าวกับเพิ่นก่อน กินแล้วก็จะได้ลงมือเฮ็ดงานกันต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ